เม
ค่ะ
เกตดูแลสถานที่เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวจะมีลูกค้า วี ไอ พี ของเรา
โอ้โห
มาขอใช้สถานที่ในวันนี้
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
นะอย่าให้ผิดพลาดอะไรนะเข้าใจไหมดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะเรื่องไฟเปิดติดให้เรียบร้อยเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับขอเชิญครับเชิญครับ
มาแล้วค่ะผู้จัดการ
เชิญครับ อ้าว
เป็นไรบ้าง แตกไหม โอ้ที่หลังดึงมาดึงคุณเอาตัวมาอย่างนี้สินี่คุณไปดึงเขาตะโป้งเขาหัวสิเออไปไปไปเดี๋ยวผมปิดเอง ทำประตูใหม่หน่อยนะ
ครับครับเอาเดี๋ยว
ทั้งไปทั้งกลับเลยโดนตลอด
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
คุณหลุย
ครับ
สบายดีไหมเนี่ยฮะ
ก็สบายดีครับ
ไม่ได้เจอเจอกันตั้งนานเลยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คุณเองก็ยังดูดีเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ดีใจนะที่ผมได้มาเจอคุณในวันนี้
ตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการ ครับผม
ผมยังจำได้
ครับผม
สมัยก่อนคุณเองก็เป็นแค่แบบ
โอ้ยเดี๋ยวคุยเอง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 
เด็กรับรถธรรมดา
อ๋อ
นี่แค่ไปขอบคุณมาก
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากๆนะคุณหลุยที่วันนี้ให้พวกเราเนี่ยยืมใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่รับสมัครงานในวันนี้
ครับ โอ้ยไม่มีปัญหาครับท่านน่ะมาใช้บริการของโชว์รูมเราบ่อยมากเลยนะครับไม่มีปัญหาเออว่าแต่ว่าวันนี้เหมือนจะมารับสมัครพนักงาน
อยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ
ท่านมาในวันนี้ก็คงต้องมีเรื่องใหญ่อยู่แล้วล่ะ
ครับผม
นะเพราะว่าท่านเองก็ให้เกียรติกับสถานที่
ครับ
ปกติเนี่ยสังเกตได้ใช่ปะท่านจะไม่เคยมาเอง วันนี้เป็นวันใหญ่งานใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวคุยเองไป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 
ท่านต้อง
แห้มอะไรนักหนาเนี่ยคือวันนี้ที่เรามาใช้สถานที่ก็คือจะรับสมัครพนักงาน
ตำแหน่งอะไรครับ
โปรแกรมเมอร์
อ๋อโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์ที่เสือสีชมพูใช่ไหมฮะ
อืมไอ้นั่นมันมัน Pink Panther
อ๋ออะไรนะโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์
อ๋อไอ้รถที่วิ่งไปแล้วเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์นะ
ไอ้ไอ้นั่นมัน
ดู
Transformer
อ้าวไม่ใช่อีกเหรอ
เออคุณมาหยอกอะไรผมนักหนาเนี่ย
ล้อล้อเล่นฮะล้อเล่น
อย่ามาล้อเล่นกับผมสิครับคุณพีเดเตอร์
อ๋อผมผมไม่ใช่พวกเอเลี่ยนนะครับ
อันนี้ก็หยอกครับหยอกครับ
อ๋อครับผมอ่ะสถานที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคุณหลุย
ได้ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกว่ารถที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะเป็นรถคู่ชีวิตของผม
ครับ อืม
ตอนนี้มันเก่ามากแล้วผมอยากจะเปลี่ยนรถใหม่สักคันหนึ่ง
โอ้ยอย่างนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ
ผมก็เป็นครอบครัวโตโยต้าอยู่แล้ว
โอ้อย่างนั้นไม่ใช่ปัญหาเอองั้นน้องเมย์มานี่มานะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมก็จะให้เมียผมนะดูแลเรื่องการขายนะซื้อขาย
ค่ะ ทะลึ่งและหลุยเดี๋ยวตบขุยหลุดเลย
อ๋ออย่างนี้แล้วครับพนักงานที่นี่ไม่ค่อยนับถือผมหรอกครับ ครับจะเมย์ดูแล
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ก็ใช่คุณไปกระลิ้มกระเหลี่ยเขาตลอด ยังไงฮะคุณคุณเมเท่จะตาย
อ่าหนูแอบได้ยินมาว่าท่านประธานอยากได้รถรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าฮอตสุดๆ ต้อง Hilux Revo ขับเคลื่อนสี่ล้อที่มาพร้อมชุดแต่ง Modellista Black Prime ทั้งกระจังหน้า ไฟตัดหมอก สปอยเลอร์หน้า สติกเกอร์ และโลโก้ Modellista พร้อมคิ้วซุ้มล้อใหม่ หรูหราโดนใจ เหมาะกับสุภาพบุรุษอย่างท่านประธานสุดๆ เลยค่ะ
แค่หรูหราอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะท่านชอบความแรงด้วย เพราะว่าท่านเองเนี่ยไม่เคยจะยอมแพ้ใครอยู่แล้วถ้าเกิดท่านจะขับรถทั้งที
อ่าพอพอพอผมชอบความแรง
ค่ะ
ผมชอบความแรงแค่นั้น
ค่ะ แรงถึงใจท่านประธานแน่นอนค่ะเพราะรถรุ่นนี้นะคะ จัดเต็มด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ดี Super Power ค่ะ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงเร่งแซงได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ผมบอกเลยนะฮะคุณเมย์คนอย่างผมต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอดเวลาเลยถ้าขับไกลๆอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาไหมครับ
โอ้โห เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะท่านประธาน เพราะรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมช่วงล่าง Super Flex Suspension ให้ความนุ่มนวลเหมือนนั่งอยู่ในรถเก๋ง ไม่ว่าจะขับระยะใกล้หรือไกล ก็นุ่มนวลเกาะถนนหายห่วงทุกเส้นทางเลยค่ะ
รถกระบะนี่แหละครับที่ตอบโจทย์ผมได้ดีที่สุดงั้นผู้จัดการบริบูรณ์เดี๋ยวพอเสร็จจากการประชุมแล้วช่วยทำเรื่องออกรถโตโยต้าให้ผมด้วยนะครับเอารุ่นนี้เลยนะฮะ
ครับท่าน ขอบคุณมากนะครับน้องเมย์โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณนี่ดูแลพวกเราดีจริง
ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้นะครับเชิญครับท่าน
โอเคโอเคโอ
ๆเชิญ
ประธานครับ
เค
เลยครับท่าน
อ้าวคุณตั๊ก
ครับ
แล้วคนที่จะมาสมัครทำงานอยู่กับเราอ่ะเขามากันหรือยัง
คิดว่าเออน่าจะมากันถึงแล้วนะครับผมเสียงเดินมาแล้วฮะ
คุณหลุย
ครับผมอ๋อมาแล้วครับ
ยังไงผมช่วยรบกวนหน่อยนะ
ได้นะฮะเดี๋ยวดูแลให้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีจ้า
ทำอะไรหนู
สวัสดีจ้า
สวัสดี
เฮ้ย ขอโทษไม่ระวังเลยเดี๋ยวปิดให้
ประตูโชว์รูมเรานี่เล่นเลยทุกคนเลยนะฮะ
ผมว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะคุณต้องเปลี่ยนแล้วล่ะอ่ามากันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวคุณก็ไปนั่งรอกันก่อนนะ
นั่งอะไรนะ
นั่งก่อน
นั่งก่อน
อืม
ครับ
ไม่เล่นมุกเลย
มุกอะไรฮะ
อืมโอเค
ผมไม่สมัครงาน
ทุกท่านก็พร้อมนะแล้วก็ได้เตรียมเอกสารมากันพร้อมทุกอย่างทำงานที่นี่ทุกคนต้องมีความสามารถ รักบริษัทบริษัทต้องมาก่อนนะครับเป็นสิ่งสำคัญทุกคนมีความพร้อมใช่ไหมถ้าเกิดจะมาทำงานอยู่กับที่นี่
พร้อมครับ
ตาคุณลอยมากเลยนะฮะ
อ๋อไม่ครับผมตื่นเต้นฮะเวลาสัมภาษณ์งานตื่นเต้นอะ
คุณอย่าไปตื่นเต้นสิถ้าเกิดว่าคุณตื่นคุณเองก็ต้องแปรงฟันก่อนไม่ใช่คุณตื่นมาแล้วคุณมาลุกขึ้นมาเต้นไม่ได้
โอ้ยไม่มีอะไรกันมานี้เร็วๆ เอ้ยเร็วๆกูมีธุระ โอ้ย
ท่านประธานลูกน้องท่านเรียกครับ
เฮ้ย นี่ประธาน
ฮะ
ไอ้นั่นลูกน้องดูดิผมมีสูตรไอ้นั่นไม่มี
เอ้าแล้วทำไมเขาเดินมาพูดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่รู้แพร่มอะไรตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย คุณมานี่เร็ว มานี่ ฮะ เดี๋ยวคุณบริบูรณ์นี่คุณสั่งประธาน
อะไรฮะ
ชอบอยู่เมาส์อ่ะ
ไม่ใช่ผมบอกว่าชอบคุณนะ อ่า
ไปตัดร้านไหนกางเกงขากองมากเลยนะ มึงไม่วัดไม่อะไรวะ
เอออะไรกางเกงผมหรือเปล่าที่คุณเอา ดูสิของผมก็ลอยเป็นไมเคิลเลย
เออมึง สลับกันปะเนี่ยเอาดีๆดีๆเดี๋ยวก็โดนย้ายเวลาอีกฮะ เอาคนแรกมาเต้
คนแรกมา
เอาคุณชัดชัยใช่ไหม
เออมา
โอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่มือผมอยู่นี่ไอ้นั่นผู้จัดการ
อ๋อฮัลโหล
เอา
My, uh, my name is ชาชัยจำเนียนกุล
โอเคโอเค
Okay, yes.
เย่
Okay, thank you very much. I uh,
ไอไอก็หายากิน
I จะหมายถึงว่า I come from
I you come from
yes
come from
I come from Cluster.
Cluster
Yes.
คัสเตอร์คัสเตอร์นี่จังหวัดอะไร
แพร่แพร่อามุกต้อย
อ๋อคลัสเตอร์
Yeah.
คลัสเตอร์แพร่
แพร่หลังจากนั้นผมก็ไป
เขาเห็นบอกเขาทำอะไรที่ในในประวัติคุณเนี่ย
เอ่อ yeah
ไปที่ไหนมาบ้าง
หลังจากนั้นผมย้ายไปทำที่เอ่อ Color ไฟซ่า Hair
อะไร color ไปซ่าแฮ
Color กับสีไฟซ่ากับสะ hair กับเกสีสเกสันตัว
จะรีบสะดุ้งไปไหนแล้วรอพวกกูก่อน
ช็อตไว้หน่อย
ไม่เคยได้ยินมุกนี้กันเนี่ย
หลังจากนั้นผมย้ายไปอยู่ที่เอ่อ come from Blue
บรูไน
บุรีรัมย์ไปทำความสะอาดสนามฟุตบอลให้ท่านเนวิน
อ๋อดี
yeah เอ่อผมเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเอง
อ่ะ
ผมจะบำรุงตลอดอาหารของผมที่ชอบ
ชอบอะไรครับ
Orange Small Fish
อะไร Orange Small Fish
สมปะหน่อย ไอ้นาโอ้ยนะแงวแงวแงว
แล้วคุณเดินทางเข้ามากรุงเทพได้ไง
นั่งรถไฟตีตั๋วสันหนึ่ง
โอ้ชั้นนอน
บ่เคยนั่ง
ตู้นั่ง
กระจอก
แล้วนั่งตรงไหน
นั่งหลังคา
เอ้าแล้วไม่กลัวราวสะพานเหรอ
อ้าวพอเจอราวสะพานก็บอกซุ้มเหล้าเม
แม่เจอสะพาน
เจอราวสะพานซุ้มเหล้าเม
แม่ถึงหัวลำโพง
ไว้หัวหายไปไหนแล้วบัดเนี่ยแม่แม่ไอ้น้องไอ้นา
โอ้นี่คุณไมเคิลมาเองเลยเหรอเนี่ย
คือผมอยากจะมาสมัครงานที่นี่ครับ
อ่าดีดีดี
งั้นผมขอเรซูเม่หน่อยครับผม
คุณถามว่าไงนะ
เรซูเม่ฮะ
เลซูเมโซมาโพเมเฮโลเมโฮเมเฮเล
โซมาเฮ โซมาโซมาเฮเก เรซูเม่ เพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ให้มึงไปมันกับเขา
เออ
เรซูเม่ประวัติการทำงาน
ขอเรซูเม่หน่อยครับผม
โอเค ผมล้อเล่นผมมาผมเตรียมมาเรซูเม่โอเคผมมาฝากไว้ที่บริษัทนานแล้ว
เออ
โอเคเลย
นี่เรซูเม่
เรซูเม่
โอ้โหนี่ก็ป้ายหาเสียงอะเนี่ยทำไมมันใหญ่จังครับคุณ
อ๋อผมกลัวว่าท่านจะมองเห็นไม่ชัด
โอเค เขาเขียนว่าไงอ่านดิ
ครับท่าน F E B สองศูนย์สองศูนย์ D
ดูน่ารักนะครับท่านหยอกล้อ
โอเค อ่ะ
ตกใจหมดเลยครับท่าน
โอ้โหนี่ป้ายหาเสียงหรือเปล่าเนี่ยโอเค
ใหญ่มากเลย
ขอบคุณมากเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวติดต่อไป
แล้วถังขยะอยู่ตรงไหนฮะ
เอาเบอร์
ผมเดี๋ยวทิ้งไม่ลงถังเดี๋ยวผมก็โดนด่า
ไม่ใช่เอาไปทิ้งนู่นทิ้งนี่เอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้
ได้ครับผมศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ไม่มีนามบัตรอะไรเลยเหรอ
โอ้นามบัตรยังพิมพ์ไม่เสร็จฮะสีไม่แห้ง
อ่า
ครับเดี๋ยวผมจดไว้ให้แล้วกันนะครับท่าน
จะมีที่อยู่อะไรไหม
ที่อยู่มีฮะ
เอาที่อยู่มาก็ได้
สองห้าสาม
สองห้าสาม
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
ใช่ครับอำเภอใจ
อำเภอใจ
เขตฐานทัพ ผมเดี๋ยวผมไปนั่งก่อน นะผมไม่ดื้อผมไม่ดื้อดีกว่าผมขอโทษ
ได้ได้ได้
นะฮะผมไปนั่ง
อ่ะคนต่อไปเชิญครับ คุณพดุงใช่ไหม เอา เอา
มารยาทงามนะเด็กคนนี้
เอากระเป๋าไปห้อยไว้ทำไมอ่ะไม่เอาไม่เอามือถือไว้อ่ะ
ครับ อ๋อก็ ข้างหน้าเขียนว่าห้ามใช้มือถือผมก็เลยเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋ามาครับ เป็นไงฮะดอกแรก ผมก็บอกเขาแล้วว่ามันจะดีเหรอเขาก็บอกว่าดีดีแจ๊สเล่นไปเถอะ แล้วผมเสียนะอันนี้คืออันแรกของผมเลยนะฮะ ผมก็จะกลายเป็นคนไม่มั่นใจแล้วทีเนี้ย
คุณต้องมั่นใจสมัครงานคุณต้องมั่นใจ
ครับ
อย่าไปอะไรมากมาย นะ
ครับผม
ห้าบาทสิบบาทเอาไปก่อน สนุกสนานบริษัทเรามีแต่รอยยิ้ม
ครับ ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ขอดูพอร์ตหน่อยเนาะ
ดูดิ
การทำงานเหรอฮะ
เออ
อ๋อพอดีผมจบปริญญาสิบหกใบฮะ
อุ้ย ทำไม จบสิบหกใบเลยเหรอ
มีใบเดียวฮะแต่แฟกเผื่อมาสิบหกใบ
เอาใบจริงมาดูดีกว่า
อะไรฮะ
ไอ้ที่ซีล็อกไม่เอา
อ๋อพอดีว่าเอกสารที่บอกว่าก่อนจะมาสมัครที่บอกให้ให้ทิ้งไว้ใช่ไหม
อ่า
นะครับผมทิ้งไว้แล้ว
ทิ้งไว้ไหน
ตรงทางด่วนนะ
ทิ้งไว้ที่บริษัทสิคุณไปทิ้งไว้บนทางด่วนแล้วผมบอกให้เอาไปสมัครอ่ะทิ้งมาที่นี่ไม่ได้ไปทิ้งบนทางด่วน
โอ้ตายแล้วงั้นผมต้องขับรถไปเอาฮะผมทิ้งไว้ตรงไอ้ตรงไอ้ยมราชนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้อย่างงี้เดี๋ยวคุณไปกรอกมาใหม่เลย นะทั้งหมดเจ็ดสิบหกหน้าคุณกรอกมาให้หมดนะ
อ๋อกรอกไปเลยใช่ไหมครับ
เออไปนั่งกรอก คุณไปรับพนักงานอะไรมาเนี่ยที่หลังเช็คดูก่อนนะก่อนที่จะให้มาสมัครที่ผมนะแล้วดูที่มันเดินออกไปข้างนอกวิ่งกันให้วุ่นวายไป
ผมเองก็เห็นว่าเขาเนี่ยน่าจะมีแววนะครับท่าน
เออ
เขาเองก็จบสูงนะฮะตอนที่เขาเนี่ยส่งปอดมาหาเรานะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยแฉะหมดเนี่ย
กรอกเอกสารนะ
นี่มึงซื่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยกรอกเอกสารมาเนี่ยเอกสารอัปกาไปกรอกรายละเอียดชื่ออะไรที่อยู่อะไรทำงานผ่านอะไรโปรไฟล์มีอะไรบ้างไม่ใช่เอาเอกสารมาม้วนแล้วเอาน้ำลงไปกรอก
อ๋อขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะครับ
ก็ก็ได้มึงก็ทำไปแล้วไงกูก็ให้อภัย ไปนั่งเลย โอ้แต่ละคนแต่ละคนอ่ะคนต่อไปเชิญเลยฮะสุภาพสตรี
สวัสดีค่ะ
คุณน้ำหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณใช่ไหมที่ให้หวยบ่อยๆ
เออคนคนละน้ำหนึ่งกันอะใช่
นี่มันแม่น้ำหนึ่งครับท่าน
อ๋อโอเควันนี้มาสมัครงานรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ อ่า
การทำงานมันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา
สบายๆนะฮะ
ค่ะ
อ่า
รีแลกซ์นะครับผม
ครับผม
ผ่อนคลายนะฮะเราเองก็มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยมีความสามารถคุณเองก็ต้องอยู่ที่นี่ได้นะครับผม
อืม
สิ่งสำคัญเลยนะฮะใจต้องกล้า
เดี๋ยวพูดเอง เดี๋ยวพูดเองเดี๋ยวพูดเอง
ครับท่านโทษทีครับ
ช่วยบอกประสบการณ์หน่อยประสบการณ์ว่าผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้าง
ก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็นั่งนั่งนอนนอนทำอะไรไม่เป็นค่ะก็เมื่อเช้าตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันทาลิปนิดนึงแล้วก็มาที่นี่เลยค่ะท่านประธาน
โอ้ยคนแบบนี้เลยที่บริษัทเราต้องการ
อุ้ยเป็นคนตลกนะท่าน
ดีมากเลยเนี่ยดีมากๆชอบชอบชอบเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเล่าประวัติย่อๆแล้วก็กรอกประวัติย่อๆให้ผมฟังหน่อย
มีแววมีแวว
ยืนได้ไหมคะพอดีย่อแล้วกลัวเมื่อยอะค่ะ
น่ารักมากเลยเออน้องเขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์ดีมากๆเลยนะหนูรู้หรือเปล่าว่ามาทำงานที่นี่ต้องมีค่าคอมให้นะเขามีค่าคอมให้ด้วย
อ๋อ ค่าคอมเหรอคะเปลี่ยนจากค่าคอมเป็นค่า MacBook ได้ไหมคะพอดีใช้ พี ซี ไม่ค่อยเป็น
โอ้ โหท่านสามดอกแล้วนะเนี่ย
ท่านครับ
ครับ
ผมกลับก่อนได้ไหมฮะ
ไม่เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วรีบกลับเลย
ไอสัตว์ไอสัตว์ ผมอยากรู้ว่าผมไม่มีอะไรผมก็ขับแก๊ป มึงแพ้ผี
เอางี้ ที่บริษัทเราเนี่ยชอบคนตลกแบบนี้พูดจาน่ารักด้วยตลกด้วยอะไรด้วยเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวให้เขาลองลองเล่นตลกดูหน่อยได้ไหม
ได้
ดูน้องเขามีความสามารถน่ารักด้วย
สามารถจะเล่นตลกได้ใช่ไหมครับ
เออพอได้ค่ะ
เอางี้งี้
ชายเมียง
เชียงใหม่
เชียงราย
ชายเวียง
ชายสี่
มีเกี๊ยว
ชายกลาง
บ้านไทรทอง
เฮ้ย ผมจะไม่แตะเนื้อต้องตัวคุณ
รับคนนี้เลย
รับคนนี้เลยฮะ
กรอกไปสมัคร
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผ่านอยู่นี่ฮะ
ท่าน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  ท่านรับคนนี้เลย
อะไร ก็ถูกไง
แล้วผม คุณให้ทิ้งเบอร์โทรไว้
เออ
มันไม่ยุติธรรมนะท่าน
ไม่ยุติธรรมยังไงอะบริษัทผมต้องการคนแบบนี้ตลกชัดเจนแบบนี้น่ารักแบบนี้
แล้วทำไมท่านไม่บอกว่าชอบคนตลก
เอา
นั่นคือเลขาท่าน
คนนี้เลยเขาเป็นหน่วยพิสูจน์เช็คมุกตลกแต่ละคนแต่ละคน
ถูกต้อง
แล้วตอนที่ท่านรับเขามาเขาเล่นมุกอะไรท่านถึงท่านถึงชอบรับเขาไว้ครับ
โอ้โหมุกดิเรียงคำอะไรมาจากจังหวัดไหนยุทธยาละลิวทัศนีชัยนาทระยองชลบุรีตราดเนี่ยเขาได้หมดเลย ชน
ไม่ยินใช่ไหม ตรงนี้จาน
เขาได้หมดได้หมดแต่วันนี้ไม่เล่นเล่นมุกอื่นเอาที่เขาถนัด นี่
ใหม่ๆเลยดีกว่า
จัดไป
บริษัทนี้ต้องเก่งภาษาอังกฤษ
อืม
สวัสดีผู้บังคับบัญชา sir yes sir สวัสดีคุณหญิงและคุณนาย yes sir madam สวัสดีเพื่อนๆ yes sir my friend สวัสดีเมีย
เป็นไง
yes ธรรมดา
อ้าวทำไมไม่ yes sir
เคย yes sir แล้วมาเตะตกเตียง
มุกนี้ เคยเล่นมุกนี้เดินแอคในบริษัทสามเดือนเต็มๆพนักงานชื่นชอบ
ท่านครับ
อ่า
ถ้าท่านบอกในทีแรกว่าคุณสมบัติบริษัทนี้เป็นคนตลกหรือว่าเล่น
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้มากกว่า
ผมขอลองได้ไหมครับ
คุณจะลองกับใครคุณเล่นดีๆนะนี่เขาเป็นคนเช็คมุกอยู่นะ
ภาษาจีนได้ปะ
เออทบทวนเลยทบทวนเลย
ไอสัตว์พอได้แล้วเหิมเกริม
บริษัทนี้ต้องมีความรู้ใช่ภาษาจีนก็เป็นสิ่งสำคัญ
ยังไงฮะ
นะฮะหนึ่งถึงสิบเจ๊กหนอซาสี่โง่ลักฉิกโก้ยเก้าจักหนึ่งสี่หนึ่งเจ๊กสี่เจ๊ก
อันนี้เล่นกับเล่นกับ ไม่เล่นกับมัน
หนึ่งเจ๊ก
หนึ่งสองสามสี่
เจ๊กหนอซาสี่
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่งสิบสิบสิบ
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
ผมลาแล้วครับท่าน
เอาโชคดีโชคดีรับเลยนะ
เดี๋ยวผมขอลอง
เอาจะลองอีก
เพราะบริษัทท่านดูแล้วมั่นคงผมอยากทำงานที่นี่ ผมขอแลกด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะลองขอเล่นตลกนะครับ
ขอดู
ได้ครับไอ้น้อง
ครับพี่
เอ็งพอเล่นตลกได้ไหมวะ
โอ้ย ได้พี่ผมชอบดูตลกจริงใช่ครับชอบดูผมชอบดูตลกมากชอบดูจริงๆพี่ชอบดูตั้งแต่เด็กแล้วสมัยก่อนสามสี่ขวบปั่นจักรยานนะผ่านร้านโค้งร้านค้าคนแถวในซอยเขาพูดกันเสียงเนี่ยไอ้ไอ้ตัวตลกมาแล้วเว้ย
ไอ้ตัวตลกเลยเหรอ
ครับพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ผมไม่ค่อยกล้าเล่นกับใครผมไม่ค่อยสนุกเลยใช่
เล่นกับพี่เล่นกับพี่
ใช่แบบตลกแบบมุกคาเฟ่อะไรแบบที่ตลกเขาเล่นเลย
ได้ไหม
สบายเลยพี่
คือซึมซับเลยเหรอ
ใช่ฮะใช่
ไอ้น้องเล่นเถอะโชว์รูมจะปิดแล้ว
เมื่อวานนี้ฮะเชื่อไหมก่อนที่ผมจะมาสมัครงานที่นี่ผมไปเดินห้างฟิวเจอร์ พอเดินสักปั๊บผู้หญิงนี่ร้องวี
ครับ อันนี้ล็อกไหน
นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวขันให้เมื่อวานไปเดินห้างไปไง
เมื่อวานนี้ผมได้ไปเดินห้างที่ฟิวเจอร์มาเดินผ่านยิงยิงนะ
เป็นไง
เมื่อวานนี้ไปเดินห้างฟิวเจอร์มาแค่เดินผ่านผู้หญิงครับผมผู้หญิงนะฮะกรี๊ดกันลั่นเลยครับ
เราหล่อเหรอ
ผมเดินตกลิฟต์
โอ้ ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้ไร
เออใช่ครับใช่ใช่ใช่
กลับบริษัทไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ผมผมขออีกหนึ่งมุกได้ไหม
กูจะกลับแล้ว
ผมว่าจะอีกหนึ่งมุก
โอ้ใครว่าตกลิฟต์เนี่ย เออเหี้ยมีแต่ตกบันไดเลื่อน เออลิฟต์หนีบก็ว่าไป
ไอ้น้อง อย่างมุกเอ็กคงเอ็กโคเงี้ยเอ็กเคยดูไหม
โอ้โหน่าสบายเลยมุกนี้
เอ็งได้เหรอ
ได้ได้ครับ
เคยเล่นใช่ไหม
เคยเล่นครับ
กราบสวัสดีครับ
ครับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้เหี้ยนั่นเขาสำลักน้ำเหรอ
คุณผู้ชม วันนี้ ผมรู้สึก
มึงเล่นได้ปะเนี่ย ไม่ได้ก็บอกมึงดูนี่เขามาใหม่เขายังเล่นเป็นสวัสดีครับ
ครับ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 
เอออย่างนี้
มึงดูนี่มาใหม่ยังรู้เลยสวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีจ้า
ครับครับครับ
อันนี้มุก
เนี่ยฮากับมึงเยอะเนี่ยเอาโปรไฟล์อะไรของมึงไปไปลงอบตอบต
ผมขอสุดท้าย
บี้เขา
คำกลับได้ไหม
โอ้สบายเลยพี่
เชียงใหม่
หนาวสิ
เชียงราย
ฟอร์มาลี่
อุตรดิตถ์
มันเล่นยังไงนะพี่
ไปพากันออกไปซะแล้วก็เคลียร์เรื่องรถเรื่องอะไรด้วย
ภาษาอังกฤษได้ไหม
เดินดีๆระวังลื่นมึงอะ
เลยน้ำมาแล้วครับ
ไปบอกมันสิ เดินดีๆระวังตีลังกาสามตลบ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ